สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเว็บไซต์ดีๆ อีกเว็บหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราตัดเสียงร้องของเพลงออกไปได้นะคะ เพื่อที่จะนำไปทำดนตรี background หรือว่าคาราโอเกะต่างๆ สามารถที่จะตัดเสียงร้องและนำไปใช้ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องโหลดโปรแกรมนั่นเองเนาะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ขั้นตอนการทำงานนะคะ เราก็มาดูเลยเนาะเปิดหน้าเว็บมาก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะโยนไฟล์เพลง MP3 ของเราที่อยากจะตัดเสียงร้องเนี่ยโยนเข้าไปนะคะ รอมันอัปโหลดไฟล์เข้าไปในเว็บไซต์เนาะเสร็จแล้วก็เขาจะทำการแยกเสียงออกมานะคะ นี่เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีเสียงเพลงนะคะ มีแต่เสียงเพลงอย่างเดียวกับเสียงร้องนะคะ เสียงร้องเขาจะปิดไว้เนาะมันก็เลยจะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แต่ทำนองหรือว่าดนตรีไปนะคะ หรือเราจะปรับให้เสียงมันขึ้นมาอีกนิดก็ได้นะ
ก่อนให้เธอจบ
หรือใครอยากจะได้เฉพาะเสียงร้องก็ได้นะคะ ปรับเสียงดนตรีไป
ให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้
นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแค่ดนตรีเนาะแล้วเสียงร้องไม่เอาเราก็ปิดไว้นะคะ เสร็จแล้วก็มาดาวน์โหลดตรงที่ Music ได้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นเสียงดนตรีที่เราต้องการจะใช้นั่นเองนะคะ หรือใครอยากจะได้แค่เสียงร้องนะคะ ก็นำไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็น เว็บไซต์ที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ จะสามารถนำไปใช้งานอื่นๆได้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้ง่ายด้วยเนาะ นี่นะคะ
ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่
อันนี้เสียงเขาดีมากๆเลยนะคะ นี่ก็ขอยืมคลิป การ cover นะคะ เพลงมาเนาะ เพราะว่าถ้าเราใช้เพลงของเขาโดยตรงเนี่ย มันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ นี่ก็เอามาเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เสียงดนตรีเปล่าๆเนาะ ก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ